ครับสวัสดีสบายดีพ่อพี่น้องเด้อ FC สู่ผู้สู่คน มื้อนี้ มาตัดข้าวให้น้าสาวพี่น้อง งานแหลกแห่งมานเปิดโตจักใหม่ จักตัดข้าวแต่ว่าบ่กี้ตัดบ่เป็นก็เลยให้หมู่ที่มีประสบการณ์ในการตัดข้าวมาแล้วก็ มาลองเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็สิ ลองตัดนำเขา ให้ยายตัดหญ้าก่อนบ่ คือบ่ไปล่ะ คือตัดสูงแท้
นี่แล้ว
บ่สูงโพดบ่ ลองจักใหม่พี่น้องลองจักใหม่ ซื้อจักมาตัดหญ้าไว้ให้งัวก็ได้ มาตัดข้าวซอยพี่น้องซะ เป็นจังไดต้องปรับหยังแหน่
มันตัดห่วงเขา
ตัดงวงข้าว ต้องแก้จุดอะไรบัดนี้
นี่แหละ
เราต้องเบิ่งก่อนพี่น้อง <laughs> กำลังซื้อมาใหม่แล้วก็ปรับ
ตัวนี้
แก้จุดใด เป็นจังได ตัวนี้มันสูงโพดบ่
มันสูง นี่มันตัดห่วงเขา
เนาะนี่ขอเสียมัน ต้องได้ปรับหลายอย่าง มาทดลองเบิ่ง มันตัดงวงเขาเนาะ มีจักก็ได้มาตัดข้าวซอยพี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มีแดด
มีแดด
ครึ้มมา2วันนะ เหมาะแก่การเฮ็ดเวียกกลางแจ้ง แต่ว่าตอนนี้เราปรับจักก่อน มันต้องได้แก้หม้องใดแน่ เป็นจั่งใด
ตัดตัวนี้ออก ตัดตัวนี้ออกเอาลงมาดมดิ
ยับจะได้
ตัวนี้มัน อะไรเนาะ
แกะจะได้หนอๆบัดนี้
ยากเลย เอากี้ตัดเขา มันก็ตายไปอย่าเบิดวะ เขามันหนาวขาดไปเบิด ไปก่อนไปก่อน เป็นไง
เป็นจั่งใด
เอา เจอเขานะยังตัดยาก
เอามาจังซี่เด้อ ไปยังมาไปจังซี่เด้อก็ได้
อะไรกันอะไรกัน เออฝากใจหน้าด้วย
ทดลองมาแล้วพี่น้อง มือใหม่ แต่ว่านี่ประสบการณ์ เขาก็เฮ็ดไว้แน่ตัดไว้ แต่ว่ากี้กำลังลองตัดเขา คนตัดเป็นก็ไว้พี่น้องงามตัดงาม เขียวก็ยังเขียวอยู่เขากันนะ สุกบ่เสมอกัน มาต่อกันเด้อพี่น้องมาตอนแรกกินข้าวเที่ยงเดียว มาลุยต่อคนเดียว ตัดมึงเสานี่ได้น้อยหนึง แต่จักตัดเขาก็ มีปัญหา ต้องได้ไปแก้ใหม่หลายอย่างนี่พี่น้องต้องแก้มาใหม่ ก็เลย มาตัดต่อผู้เดียวบัดนี้ ตอนนั้นหมู่มาช่วยเขาว่าเขาเคยตัด มาก็มาแอบตัดเองบัดนี้ ช่วยน้าสาว นี่แล้วก็เกี่ยวข้าวผู้เดียว พอผัวกะ เป็นข้าราชการก็ไปการช่วง จันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์ผัวจั่งใดมาช่วย นี่แล้วก็เกี่ยวผู้เดียวแล้วพี่น้องนี่ ก็ได้สองไฮ่สามไฮ่ สำเร็จเป็นหนึ่งไฮ่พี่น้อง ตัดผู้เดียวบ่ได้ตั้งกล้องถ่ายให้เบิ่งซ้ำเนาะ เอาตัดแล้ว ยังอีกไฮ่หนึ่ง ครึ่งหนึ่ง พอดีครับน้ำมัน น้ำมันก็สิเบิดพอดีน้องเอ้ย ยังอีกหน่อยหนึ่ง ยังอีกครึ่งหนึ่งก็เบิดแล้ว เดี๋ยวนะ มื้อนี้พอดีกับน้ำมัน น้ำมันยังหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ปวดแขน ยังบ่ทันเคย ยังบ่ทันชินกับจักรใหม่น้องตัดข้าว เคยตัดแต่หญ้า ตัดหญ้าก็บ่พอ 10 นาทีก็ได้เอานะ นี่จะตัดข้าวนี่ใช้เวลาไฮ่หนึ่งประมาณ 20-30 นาทีพุ้นนะ ข้าวหนาแน่สูงแน่บัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็สาแน่เนาะ ตัดก็บ่งามแน่ ก็พอใช้ได้อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเฮา สำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจ เกี่ยวข้าวตัดข้าวมื้อนี้ เดินทางกลับเอาอันนั้นมา
อันนี้ก็
กันนอกกันนอก แล้วก็ตัดหญ้าเมือพร้อม ได้หญ้าเมืออีกสองกระสอบ เมือให้งัวอยู่เฮือนเฮา ไปเดินทาง เดินทางกลับเมือปิดคลิปอยู่เฮือนพุ้นละพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่เฮือนเด้อ
รถใคร
จัดใหม่ จัดใหม่ให้น้องนั่งหน้า จัดกระสอบใหม่ มาฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนก็มาตึกเอาปลาอยู่บ่อมากิน มีทั้งเป็ดทั้งไก่อยู่ในคอกเฮา อยู่สวนหลังบ้านเฮา มีหมูพอโผล่หน้าพอวออยู่นี่ ได้แล้วบ่ บ่ต้องจุ่มน้ำก็ได้ ก้อน้อยหนึ่งมันก็อยู่เร็ว
พวกเขา
อย่าปากแห้ง อย่าตีงเด้อ พี่เวลามาย้อนเบื้องนี่ เต้น นี่เห็นบ่ โอ้ นี่ ย้อนเอา ย้อนเอา มาคลิปนี้ก็สิมาปิดคลิปไปก่อนเด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ
ตรงนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง